อ่ะสวัสดีครับ อันนี้ผมก็อยู่กับใน Mini World อีกแล้วนะ เดี๋ยวนี้ Mini World มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ อ่ะ Mini World ที่มันเมื่อก่อนเนี่ยก็คือ Mini World เนี่ยมันก็จะเป็น เกมนะที่เวลาเราเล่นเนี่ย คนมันจะเข้ากันเร็วมาก ถูกไหมครับ เอ้ย สะอึกอีกแล้ว อ่ะเป็นเกมที่คนเข้าเล่นกันเร็วมาก สมัยก่อนเนี่ยก็คือ เวลาที่เราเล่น Mini World เนี่ยก็คือ แป๊บเดียวคนมันก็เข้ากันมาเต็มห้องแล้วนะ เออ แต่เดี๋ยวนี้คนเล่น Mini World ก็น้อยลงนะ มันเป็นเพราะอะไรครับมีใครพอรู้ไหม คนเล่น Mini World มันก็น้อยลงนะ ก็คือ ผมไม่แน่ใจว่าคนเล่น Mini World มันน้อยลงหรือเปล่า แต่ก็คือ คนที่จะเข้าห้องเราเนี่ยมันมีน้อยลงหรือเปล่า ถูกไหมครับ ถ้าแต่ก่อนเนี่ยเราสร้างห้องอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย แป๊บเดียวเองคนเข้าห้องเต็มแล้วนะ แต่พอสมัยเนี้ยมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะ คนเข้าห้องเราเนี่ยมันช้า มันอันนี้ก็ผมก็ให้เดานะ มันก็น่าจะเกิดที่ว่ามันมีหลาย map นะ แต่ละ map เนี่ยก็ คนมันก็กระจายไปแต่ละ map ค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวนี้ เวลาคนเล่นเนี่ยมันก็ คนเล่นก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนใช่ไหม ก็แต่ก่อนเนี่ยเวลาเรา เล่นเนี่ยเรามันรู้สึกว่า Mini World เนี่ยมันดูตื่นเต้นมากกว่านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่เดี๋ยวเนี้ยคนรุ่นเก่าๆก็หายไป แล้วคนรุ่นใหม่ก็มาถูกไหมครับ ไอ้รุ่นเก่าๆเนี่ยมันก็ หายไปนะ คนรุ่นเก่าๆที่ยังไงอะ ID เก่าๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมีแล้วใช่ไหมครับ เราก็เจอแต่ ID ใหม่นะ ก็ Mini World รุ่นเก่าเนี่ยมันก็จะมีปัญหาหลายอย่างนะก็ต้องย้อนกลับไปก่อน Mini World รุ่นเก่าเนี่ยมันมีอะไร ที่เป็นปัญหานะที่ผมเคยเจอนะผมดาวน์โหลด Mini World มาตั้งแต่ช่วงที่ผมเป็นเด็กนะก็ ตอนนั้นคนโหลดเล่น Mini World ก็อยู่กันที่หลักหมื่นนะแล้วเราเล่น Mini World ตอนคนเล่นหลักหมื่นเนี่ยก็คือ อะไรเนี่ย ของมันหายบ่อยอะ่ะ ก็คือเรียกว่าไงอะ ID มันหายบ่อยอะ มันไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร ผมเข้าเกมมาอีกครั้ง โอ้โหมันให้ผมไปอีกตัวหนึ่งละนี่ผมก็งงนะ สมัยก่อนมันเป็นอย่างนั้นนะ แล้วอยู่ดีๆ ไอ้เช่นอะไรอะ รูปโปรไฟล์เนี่ยมันเปลี่ยนได้นะ เช่นอะไรอะผมมีรูปโปรไฟล์ในเกมอะไรเงี้ยมันเปลี่ยนเองได้นะผมก็ไม่เข้าใจ เวอร์ชันเก่ามันก็มีปัญหาหลายอย่างนะพอเป็นเวอร์ชันใหม่เนี่ย มันก็ ดีนะพอเป็นเวอร์ชันใหม่มันก็ไม่มีปัญหาเรื่องนั้นละ อ่ะ แล้วพอ Mini World เริ่มมีปัญหาอีกตอนไหนอะ ผม ต้องย้อนก่อนว่าเวอร์ชันเก่าเนี่ยมันไม่มี trigger ใช่ไหมมันมีแต่ plugin ถูกไหม คือผมอยู่มาก่อนในช่วงที่มันมีรถมันมี trigger อีกนะ สมัยนั้น plugin ก็ยังทำชุดเกราะไม่ได้เลยยังทำ นู่นนั่นนี่ไม่ค่อยได้ ใช่ไหมล่ะ อ่ะแล้ว plugin เนี่ยมันสมัยก่อนเนี่ยคนทำ plugin เก่งเนี่ยก็คือไอ้ถ้าเกิดเราทำ plugin แบบ สมมุติผมทำปืนอย่างเงี้ยมันผมทำให้มันยิงออกมา200 damage 200ได้เนี่ยก็คืออันนี้ก็เก่งละ ทำ damage มากกว่า200 300อย่างเงี้ยถือว่าเก่งนะ แต่พอ ถ้าจะให้ดีกว่านี้เราก็ต้องไปแงะไฟล์เกมออกมาใช่ปะล่ะซึ่งแน่นอนว่าผมไม่ทำนะอ่ะ แล้ว พอมาการมาถึงของ Trigger เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแนวการเล่นของเราไปการทำแบบอะไรพวกนี้มันก็ดูดีขึ้นดูสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะ อ่ะแล้วมัน มีตรงไหนอีก ล่ะที่ว่า Trigger เนี่ยมันมีปัญหาTrigger เนี่ยมันก็มีปัญหานะTrigger มันมีปัญหายังไง Trigger เนี่ยมันมีปัญหาตรงที่ว่ามันจะมีเวอร์ชันหนึ่งอะที่ Trigger มันชอบล่มถูกไหม ถ้าใครทำ map เนี่ยจะรู้ว่า Trigger แม่งช่วงนั้นแม่งล่มบ่อยมากเลยอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวมันก็ใช้การอะไรไม่ได้ถูกไหม อ่ะ พอช่วงนั้น Trigger มันค่อนข้างมีปัญหา ผมก็รู้สึกว่าคนเล่นก็น่าจะน้อยลงหรือเปล่านะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ผมรู้สึกว่าคนน่าจะเล่นน้อยลงนะเมื่อตอนที่ Trigger มันมีปัญหา แล้ว ยังไงต่อหลังช่วงที่มันจะมีปัญหาพอมันแก้ใหม่มันก็จะมีปัญหาใหม่อีกแล้วช่วงนั้นคนมันก็จะชอบพูดว่า Mini World เนี่ยยิ่งอัพเหมือนยิ่งกาก ถูกไหม <laughs> แล้วผมก็ ในช่วงนั้นน่ะ Trigger มันค่อนข้างล่มบ่อยนะการทำ map อะไรก็ ค่อนข้างยากนะเพราะว่า <laughs> มันยากอะ Trigger มันใช้ไม่ได้ แล้วพออัปเดตใหม่อะ trigger มันก็ดียิ่งขึ้นมันก็มีอะไรดียิ่งขึ้นถูกไหมครับ แล้วมันก็เริ่มมามีปัญหาอีกใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องของ บั๊กนะ บั๊กต่างๆก็ยังคงมีอยู่ถูกไหม เช่นว่าถ้าเรา สร้างโลกอย่างนี้นะสร้างโลกแบบแบนๆอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดเราเอายานอวกาศขึ้นไปอะมีแค่หัวห้องนะที่แม่งบินขึ้นไปได้ไอคนที่เหลือมันบินขึ้นไปไม่ได้ถูกไหมมันก็จะมีบั๊กอะไรอย่างนี้ให้เราเห็นอยู่ได้ อะแล้วมันมีบั๊กอะไรอีกล่ะ บั๊กนี้ มันคือบั๊กไหมวะ <laughs> ไม่แน่ใจ อะไม่เป็นไร แล้ว มีอย่างหนึ่งนะเออ Mini World เดี๋ยวนี้มันเริ่มเล่นยากนะผมก็ไม่รู้ว่าโอ้โหมันสุดยอดเลยผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องวงจรอะไรนะ ก็คือเดี๋ยวนี้ Mini World เนี่ยมัน ไม่สามารถสายไฟมันไม่มีแล้วใช่ไหมในโหมดสร้างสรรค์แบบเราเล่นโหมดสร้างสรรค์นะ <laughs> สายไฟมันไม่มีอะวงจรมันก็ ไอเนี่ยมันเล่นยากมากเลยผมไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรอะ เออผมเอาท่อส่งพลังงานท่อขนส่งมาวางวางติดตรงสวิตช์อะผมกดไปอะมันไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย เออ เดี๋ยวนี้ Mini World ก็เล่นยากนะแล้วเนี่ยเห็นไหมผมพูดมาขนาดเนี้ยตอนนี้ยังไม่มีคนเข้าเล่นเลยเดี๋ยวนี้ Mini World มันก็ไม่มีคนเล่นนะมันเหมือนเกมร้างไปหมดเลย เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> มันยังไม่มีคนเล่นเลย โอ้ อะ สำหรับวิดีโอนี้นะผมก็จะมาจบเพียงเท่านี้นะเพราะว่า ผมก็อยากนำเสนอให้ทุกคนเห็นนะว่าเดี๋ยวนี้ Mini World มัน แต่ก่อนกับเดี๋ยวนี้มันแตกต่างกันยังไงนะแต่ก่อนเนี่ยถ้าผม สร้างห้องแบบเนี้ยโอ้โห ถ้าเพื่อนผมผมจะเล่นกับเพื่อนผมนะผมต้องเตะคนออกจากห้องก่อนนะไม่งั้นเพื่อนผมมันเล่นไม่ได้นะ <laughs> เออแล้วเดี๋ยวเนี้ยถ้าเกิดเราจะสร้างห้องเนี่ยโอ้โห ไม่มีใครเลยถูกไหมแม่งเงียบเหมือนป่าช้าเลยเนี่ยโอ้โห เปิดห้องมายังไม่มีคนเล่นเลยถูกไหมครับ <laughs> สำหรับวิดีโอนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณครับ